กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวยหนึ่ง วันที่หนึ่ง มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปที่หนึ่ง บทที่หนึ่งถึงสิบสามครับ สาธุ บัดนี้วันที่หนึ่งมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ ห้าสิบแปด ที่ข้าพเจ้า นายเทพกิจพัฒนาอิ่มขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ท่านทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่สาม กราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สี่ นมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า ไตรสรณคมน์ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บท ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปดธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสานทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหีติ บทที่เก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบรัตนสูตร ยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเค สัพเพวะภูตาสุมานาภวันตุ อโทปิ สักกัจจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตา นิสาเมทะสพเพเมตังกโรธามานุสิยาปชายะทิวาจระโตจหรันติเยภริงตัสมาหิเนรคทะอัปปมัตตายังกิจิวิตังอิทะวาหุหุรังวาสกเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสะมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขะยังวิราคังอะมะตังปณีตังยะทัชชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกิจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสส ทาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะ สุขตัสสะสาวกาเอเต ขออภัยครับ เอเตสุทินนานิมหพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมะสาสะนัมหิเตปฏิปตาอะมะตังวิไคหะลัทธามุทานิพุติงพุชฌมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยะทินทักขีโลปัทวิงสิโตสิยาจตุภิวาเตภิอสัมปกัมปิโยตถุปมังสัพปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเจอเวจะปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานินะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติ อิทัมปิ สังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสหาวสทัสสนะ สัมปทายะตยสุธัมมาช
เบาๆกันได้ยินไหม
หิตาภวันติสกายทิฏฐิวิจิกิจฉตัน
มันโดนตากันนะ
ชิตันจะศีลพตังวาปิยทัตถิกิจิจตุปหาเยหิจวิปมุตโต ชะจาพิธานานิ อภัพโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ กิจจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนะวาจายุทธเจตสาวาอภโพโสตัสสะ ปฏิชทายะอภพตาทิฏฐปทัสสะวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวนะปะคุมเพยถาพุสิ พุสิตัตเค คิมเฮนะมาเสปัทมสมิงคิมเฮตถูปมังธรรมวรังอเทสยิ นิพพานคามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญญูวรโทวราหโรอนุตตโรธรรมวรังอเทสยิ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตายติ เก ภวัสมิง เต ขีณพีชา อะวิรุฬหิชันทา นิพพันติ ธีรายะถายัมปะทีโป อิทัมปิสังเฆรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยานิทภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตริเค ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนัมสสามะสุวัตถิโหตุ ยานิทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเค ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนัมสสามะสุวัตถิโหตุ ยานิทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเค ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนัมสสามะสุวัตถิโหตุ บทที่สิบเอ็ด อาตานาอาตานาติยปริต สัพพะสัพพโรคาวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโต สัพพเวรมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขาธิคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปัจจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลัง บทที่สิบสอง อาทิตตปริยายสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาขยายังวิหรติขยาสีเสสถิงภิกขุสหัสสหัสเสนะตตระโคภควาภิกขุอมันเตเหสิสัพพังภิกขเวอทิตังกิจจภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุงภิกขเวอทิตังรูปาอาทิตาจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสกินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวัฏามิโสตังอทิตังสัทธาอทิตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสกินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิ แม่ตุ่นเอ้ย ลงมาดีๆ ลูก นี่ชอบ โอ้ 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 โสตังอทิตังสัทธาอทิตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตามปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสกินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวัฏามิคานังอทิตังคันธาอทิตาคานะวิญญาณังอทิตังคานะสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังคานะสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตามปิอทิตังเกนะอทิตังอาทิตังราคะคินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวัฏามิ ชิวหาอาทิตาระสาอาทิตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตามปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวัฏามิกายโยอทิโตโพธพาอทิตากายวิญญาณังอทิตังกายสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวัฏามิมโนอทิโตธัมมาอทิตามโนวิญญาณังอทิตังมโนสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตามปิอทิตังเกนะอทิตังอาทิตังราคะคินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวัฏามิ เอวังปัสสัง ภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพินทติรูเปสุปินิพินทติจักขุวิญญาเนปินิพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ โส โสตัสมิงปินิพินทติสัทเทสุปินิพินทติโสตวิญญาเนปินิพินทติโสตสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ คานาสมิงปินิพินทติคันเทสุปินิพินทติคานะวิญญาเนปินิพินทติคานะสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังคานะสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติชิวหายปินิพินทติระเสสุปินิพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติกายสมิงปินิพินทติโพธเพสุปินิพินทติกายวิญญาเนปินิพินทติกายสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติมนัสมิงปินิพินทติธัมเมสุปินิพินทติมโนวิญญาเนปินิพินทติมโนสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทตินิพินทังวิรัชติวิราคาวิมุตติ วิมุตตสมิงวิมุตตมีหิติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรังอัตถิตายาติปชานาติหิติอิทัมโวจะภควะอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปะนะเวยากรณสมิงพยมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายะอาสเวหิจิตานิวิมุตจึงสูติ บทที่สิบสามอนันตรักขณสุตังเอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหรติอิสิปตะเนนะมิขทาเยตตระโคภควปัญจวัคคีเยภิกขุอมันเตสิ รูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสานายิทังรูปังอภาทายสังวัตเตยะละเพทะจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติยสมาจะโคภิกขเว รูปังอนัตตาตัสมารูปังอภาทายสังวัตตินะจลปติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะนะยิทังเวทนาปาทายสังวัตเตยะละเพทะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุ แอะแอะไม่ขึ้นนะลูกเอวังเมเวทนามาโหสีติยสมาจะโคภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาปาทายสังวัตติ นะจลปติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสนยิทังสัญญาอาปาทายสังวัตติ นะจลปติเอวังเมวิญสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติยสมาจะโคภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาปาทายสังวัตตินะจลปติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติ ตุน
เยอะป๊าป๊า
สังขาราอนัตตา สังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสะอภวิสังสุนยิทังสังขาราอปาทายสังวัตเตยุงละเพทะจะสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติยสมาจะโคภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอปาทายสังวัตติสังวัตตันตินะจะลปติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุ เอวังเมสังขารามาเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสนยิทังวิญญาณังอปาทายสังวัตเตยละเพทะจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติยสมาจะโคภิกขเว วิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาปาทายสังวัตตินะจะลปติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาโหสีติตังกิงมยถภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจจังวหาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังงัลลังนุตังสามานุปัสสิตุงเอตังมะมะ เอโสหะมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมยถภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวหาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสามานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสสมิเอโสเมอัตตาติ โนเหตัง ภันเต ตังกิง มยถะ ภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาหติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาหติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสัมมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมยถะภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาหติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาหติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสัมมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมยถะภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาหติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาหติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสัมมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตัสมาติหะภิกขเวยังกิจิรูปังอติตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวาปหิตาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพังยากาจิเวทนาอติตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาปหิทาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพังยากาจิสัญญาอติตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาปหิทาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพังเยเกจิสังขาราอติตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาปหิทาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวาเยทุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพัง ยังกิจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวาปหิทาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวะอริยสาวโก รูปัสมิงปินิพพินทติเวทนายปินิพพินทติสัญญายปินิพพินทติสังขาเรสุปินิพพินทติวิญญาณสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิรชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรังอธิตายาติปชานาติหิติอิธรรมโวจะภควะอัตตมนาเตปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนะเวยากรณสมิงพยมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอาสเวหิจิตตานิวิมุตจึงสู้ติ จบคลิปที่หนึ่งครับ